สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฝนก็พาทุกคนมาทำอาหารญี่ปุ่นแบบง่ายๆด้วยตนเองที่บ้านได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะทำเมนูโมจิย่างนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ก็ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือมีโมจิสำเร็จรูปสาหร่ายนะคะ แล้วก็ทาคุมินะคะ ป้ายสีม่วงนะคะ ที่เป็นโชยุญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำโมจิที่เป็นสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งจริงน้องจะเป็นก้อนแข็งๆนะคะ ฝนก็จะมานำมาทาน้ำมันก่อนนะ แล้วก็มีการฉีดน้ำมันสเปรย์ค่ะ ที่เป็นของน้ำมันมะกอกเนี่ยบนกระทะด้วยนะคะ พอกระทะเนี่ยค่ะ มีความร้อนนิดหน่อยนะคะ ก็นำโมจิค่ะ ลงไปที่กระทะนะคะ และฝนก็ปรับไฟนะคะ ให้อ่อนมากๆนะคะ เพื่อนๆ อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ เผื่อน้องโมจิจะได้ไม่ไหม้นะคะ เราก็ค่อยๆทำค่ะ แล้วก็น้องก็จะค่อยๆพองนะคะ ถ้าเกิดพองคุณเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนพองแล้วค่ะ ตอนท้ายเดี๋ยวน้องก็จะยุบตัวนะคะ แล้วเราก็กลับไปกลับมาค่ะ และเดี๋ยวน้องนะคะ ก็จะออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบในภาพนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าแตะน้องน้องก็จะนิ่มมากนะคะ ตรงนี้ฝนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปปิ้งนะคะในกระทะนะคะ น้องน่ากินมากเลยค่ะ พอจับๆนะคะ น้องนุ่มมากเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ทำด้วยกันอยู่หกชิ้นนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มกันต่อนะคะ น้ำจิ้มก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็คือใช้ซอสทาคุมิป้ายม่วงนะคะ ที่เป็นโชยุญี่ปุ่น ผสมกับทางน้ำตาลนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถใช้เป็นน้ำตาลซอริทอล หรือว่าน้ำตาลอื่นๆนะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านหรือเพื่อนๆกินได้เลยนะคะ ฝนก็เทโชยุไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยน้ำตาลนะคะ แต่ส่วนน้ำตาลนะคะ ตอนแรกฝนเติมหนึ่งช้อนนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ออกรสหวานเท่าไหร่นะคะ ช่วงหลังก็เลยเติมอีกสองช้อนนะคะ ก็เลยรวมไปแล้วเป็นสามช้อนนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ไม่กินหวานนะคะ ก็สามารถลดปริมาณน้ำตาลได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครมองว่าชิมไปแล้วอะค่ะ ยังไม่หวานมาก ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงได้เลยนะคะ ตอนที่ชิมก็ถือว่าตัวทาคุมิอะค่ะ ที่เป็นขวดสีม่วงตรงนี้ค่ะ ถือว่ารสชาติดีมากนะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถนำไปกินกับตัวอาหารญี่ปุ่นอื่นๆต่อได้นะคะ และหลังจากที่เราผสมโชยุอะค่ะ กับน้ำตาลแล้วก็อาจจะใช้เวลาคนอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่นานค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวน้ำตาลค่ะจะค่อยๆละลายนะคะ กลมกล่อมไปกับตัวโชยุนั่นเองค่ะ หลังจากน้ำซอสของเรานะคะ ละลายดีแล้วค่ะ ก็จะนำน้ำซอสนี้นะคะ ไปทาน้องโมจิกันค่ะ เราก็เตรียมน้ำซอส แล้วก็โมจินะคะ แล้วเราก็หาแปรงก็ได้ค่ะ ที่บ้านนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สะดวกเนี่ย ก็สามารถนำช้อนก็ได้นะคะ แล้วก็นำซอสเมื่อสักครู่ที่เราผสมระหว่างโชยุกับน้ำตาลนะคะ มาทานน้องโมจิได้ค่ะ ตัวโมจิจะมีรสชาติค่อนข้างจืดนิดนึงนะคะ หากว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการให้รสชาติกลมกล่อมอะค่ะ ก็สามารถทาทางด้านหน้า แล้วก็ทาทางด้านหลังของน้องได้นะคะ ของฝนก็จะค่อยๆทาทีละชิ้นแต่ของฝนทาด้านเดียวนะคะ แล้วก็ตัวซอสที่เหลือค่ะ เราสามารถเก็บไว้จุ่มกินนะคะ ตอนที่เรามีการห่อสาหร่ายเรียบร้อยได้นะคะ ตอนที่ทาเพื่อนๆก็อาจจะเพิ่มการระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าน้องโมจิอะค่ะ เขายังมีความร้อนอยู่หน่อยๆอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้มือจับโดยตรงเลยอะค่ะ หลังจากที่ออกจากกระทะเนี่ยจะค่อนข้างร้อนหน่อยนะคะ หลังจากทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทุกชิ้นนะคะ เราก็นำสาหร่ายค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ออกมาจากซองนะคะ พอดีฝนซื้อเป็นแผ่นขนาดใหญ่นะคะ ก็ตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ ก็คือให้พอดีกับตัวก้อนน้องโมจินั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็นำสาหร่ายนะคะ มาห่อกับโมจิได้เลยค่ะ ห่อง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วางน้องค่ะ แล้วฝนก็ค่อยๆห่อทีละชิ้นนะคะ ขั้นตอนไม่ยากเลยค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องน่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆอยากจะเติมซอสบนสาหร่ายก็สามารถเติมเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วเราก็นำมาจัดจานค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือโมจิย่างนะคะ กินคู่กับทางโชยุญี่ปุ่นผสมน้ำตาลนั่นเองค่ะ ตอนที่กินนะคะ เราก็สามารถจิ้มซอสตรงนี้เพิ่มเติมได้อร่อยลงตัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ และฝากกดติดตามช่อง Numfonzaa ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ